ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นให้ดูนะคะ คือเป็นเสื้อคอแหลมตั้งป้ายหน้าค่ะ แล้วเราแยกย้วยข้างข้างๆค่ะ ติดตามกันทำได้เลยนะคะ เราสร้างแพทเทิร์นแม่แบบมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมาปิดเกล็ดเลยนะคะ ปิดไหล่ค่ะ ปิดเกล็ดไหล่ ค่ะ นี่เราได้แล้ว เราปิดเกล็ดไหล่แล้วนะคะ เราปรับไหล่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาทำวิธีการทำได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ คือที่เราได้ เราจะมาดูคอกันก่อนนะคะ ช่วงคอเราปิดคอก่อนค่ะ1เซน คอกันอ้า1เซนนะคะ ค่ะ เราจะมาดูตัวนี้ เราจะมาดูช่วงคอกันค่ะ ช่วงคอเข้าอยู่ในเกณฑ์2เซนครึ่งค่ะ 2.5 คอหลังประมาณเซนครึ่งค่ะ 1.5 ค่ะ แล้วเราก็จะปีนคอออกนะคะ3เซนค่ะ การวาดคอนะคะ เราจะเป็นการป้ายนะคะ ป้ายมาข้างหน้าค่ะ ช่วงการป้ายเราจะป้ายอยู่ในเกณฑ์ประมาณ ตัวนี้เราจะเอาป้ายไม่เยอะนะคะ อยู่ในเกณฑ์6เซนพอค่ะ ค่ะ ช่วงคอเราจะวัดเลยนะคะ วัดคอตรงจุดนี้ การคอเราจะผ่านมาตรงจุดนี้ค่ะ เอาแค่ประมาณ7นิ้วนะคะ7นิ้วค่ะ เราจะวาดมาเลยนะคะ ตัวนี้7นิ้วคอนี่ค่ะ เป็นคอแหลมมานี่ค่ะ7นิ้วจะตีเฉียงมาตรงจุดนี้แล้วค่ะ แล้วก็ลงมาเลยค่ะ ตรงจุดนี้ ลงมาเลยค่ะ ตรงจุดที่เราป้ายเนี่ยค่ะ ประมาณ6เซนนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ ช่วงคอนี้เราติ๊กไว้เลยนะคะ คอเราติ๊กไว้ นี่ค่ะ เราก็จะวาดเป็นคอหลังด้วยนะคะ นี่ค่ะ คอหลังเราวัดคอหลังไว้นะคะ นี่ค่ะ คอหลังเราวัดตรงจุดนี้ คอหลังเราได้9เซนค่ะ9เซน เดี๋ยวเราจะมาทำคอกันต่อนะคะ ค่ะ เนี่ยตัวนี้เราปิดเกล็ดคอก่อนค่ะ ถ้าเสื้อไม่มีคอปกนะคะ เราจะต้องปิดทุกตัวค่ะ กันอ้าค่ะ เนี่ยค่ะ เราปิดเกล็ดคอก่อนค่ะ ค่ะ เราปิดเลยค่ะ เราก็จะมาวาดคอใหม่นะคะ ตัวนี้วาดคอไปแหลมลงมาเลยค่ะ ตรงจุดนี้เราดูไหล่นะคะ ตรงบ่าเราปิดแล้วเราก็ต้องวาดให้ได้ตามที่เราได้ที่วัดของลูกค้ามาเลยค่ะ15เซน ช่วงอกส่วนมากเราจะบวก8เอวบวก6สะโพกบวก8ค่ะ เราจะมาวาดรักแร้ก็ต่อนะคะ รักแร้เราบวก8เซนค่ะ8เซนเราวัดได้แล้วเราจะลงตรงจุดนี้ประมาณอยู่ในเกณฑ์2เซนนะคะ ค่ะ เราจะมาวาดรักแร้กันเลยค่ะตัวนี้ ค่ะ เราวาดรักแร้เลยค่ะ ตัวนี้ โค้งมาเลยค่ะโค้งมา นี่เราได้ชิ้นหน้าแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาวาดรักแร้ชิ้นหลังตรงจุดนี้นะคะเราติ๊กไว้เลยค่ะ ติ๊กจุดข้างคอไว้ที่เราเข้าแล้วเราจะมาแปะกระดาษแยกคอ เราตัดไหล่ออกชิ้นหลังออกก่อนนะคะเราค่อยมาทำชิ้นหลังกันต่อ เราจะมาดูชิ้นหน้ากันต่อเลยค่ะ ชิ้นหน้าความยาวตัวนี้ เราจะวัดจุดข้างคอนี่เลยค่ะข้างคอตัวนี้ยาวลงมา ประมาณ22นิ้วนะคะค่ะเราวัดเลยค่ะ22นิ้ว จะลงจากจุดนี้ประมาณ6เซนค่ะ แล้วเราก็ตีตรงเลยค่ะ ตรงจุดนี้ที่เราเกย6เซนค่ะเราตีออกมาเลย6เซนเสมอกันเลยนะคะ นี่ค่ะตีตรงมาจากจุดข้างหน้า6เซน นี่ค่ะเราได้แล้ว พอเราจะทำมาหาอกห่างกันนะคะอกห่างตัวนี้ได้9เซนค่ะ ตรงเส้นสะโพกที่เราได้นะคะเราก็วัดออกมา9เซน เราเพิ่ม2เซนครึ่ง เราจะตีเป็นเกล็ดลงมาเลยค่ะตัวนี้ ตีมาเลยค่ะตรงจุดนี้ ตีแล้วค่ะค่ะเอวเราบวกเกล็ดอยู่ในเกณฑ์ประมาณ เซนครึ่งนะคะเซนครึ่งก็ได้ข้างละเซนครึ่ง เอวข้างข้าวอยู่ในเกณฑ์เซนครึ่งเราบวกแล้วค่ะ เราตีเลยค่ะเราวาด ช่วงสะโพก แล้วเราก็วาดเกล็ดนะคะตัวนี้ วาดเกล็ดก่อนค่ะแล้วตัวนี้เราก็จะลดประมาณ2เซนนะคะเกล็ดตัวนี้2เซน เราจะตีตรงจุดนี้เลยค่ะเราวัดจากเส้นสะโพกนี่5เซนนะคะเราตีเกล็ดแรกเนี่ยค่ะมาที่เส้น5เซนนี่แหละค่ะ5เซนตรงจุดนี้นะคะนี่เราได้แล้วคือชิ้นหน้านะคะชิ้นหน้า ค่ะแล้วเราก็จะมาดูคอกันต่อนะคะตรงจุดนี้ที่เรามาร์กไว้ เราก็จะมาหากระดาษนะคะ หากระดาษมา1ชิ้นค่ะ จะมาแปะตรงจุดคอนี้นะคะ จุดคอที่เราได้เนี่ยค่ะ เราจะมาแยกเป็นคอแหลมกันก่อนนะคะ ตัวนี้จะให้เป็นคอตั้งหน่อยหนึ่งค่ะเราก็จะแยกถ้าไม่ต้องการให้เป็นคอตั้งเราก็จะไม่แยกนะคะไม่ต้องคอห่างมากเราจะตีตรงขึ้นมาเลยค่ะที่เราวัดคอหลังได้9เซนค่ะเราติ๊กไว้9เซน เราตีตรงค่ะ เราคอใหญ่ประมาณ3เซนนะคะเราก็ตีมาตรงจุดนี้เลยค่ะตีตรงมาจุดนี้เลยตีข้างนี้เลยค่ะนี่ได้เลยเป็นคอ ค่ะเราจะมาแยกคอนะคะตัวนี้ข้างหลังเราจะปิดประมาณ 0.3 นะคะ ประมาณ 0.3 ค่ะ จะทำให้คอไม่อ้าค่ะตรงจุดนี้เราจะแยกนะคะตรงตีตรงมาตรงนี้ค่ะตีเฉียงมา อีกตรงนี้1เส้นเราจะแยกค่ะแยก 0.5 0.5 ตรงจุดนี้ 0.5 ค่ะเราจะมาตัดจุดคอกันก่อนนะคะ ค่ะเราตรงนี้ ตัดเลยค่ะ2เส้นแล้วตรงนี้อีกตรง1ชิ้นนะคะที่เราตัดเส้นหนึ่งค่ะเราก็จะมาแปะเลยค่ะตรงนี้ ค่ะที่เราได้ ขอตัดก่อนนะคะตัดข้างหลังก่อนค่ะ เราหากระดาษมาเลยค่ะ เราจะแยกค่ะแยกตรงจุดคอจุดตรงนี้ นี่ประมาณ 0.5 นะคะสองเส้นเนี่ยค่ะ 0.5 ตรงนี้ประมาณ 0.5 เราปิดค่ะสกอตเทปก่อนเลย ค่ะคอหลังที่เราได้นะคะเราจะปิด 0.3 ค่ะ คอจะได้ไม่อ้าเกินไปนะคะตรงจุดนี้ปิดค่ะ ปิดค่ะ 0.3 ค่ะคอที่เราได้ตอนนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาแต่งคอกันใหม่เลยนะคะว่าตัวนี้จะแต่งคอให้สวยค่ะตั้งสวยค่ะตรงจุดนี้เราจะตีเป็นเส้นตั้งฉากขึ้นนะคะวาดคอใหม่ค่ะ แล้วเราก็จะหาค่ะให้ได้3เซน ตรงนี้คอใหญ่3เซนตรงนี้คอใหญ่3เซนตลอดแนวมาเลยนะคะตัวนี้3เซน เราก็จะวาดเป็นคอมาเลยค่ะตีโค้งมานี่ค่ะ ตรงจุดนี้ วาดเป็นคอมาเลยค่ะ นี่ค่ะคอตรงจุดนี้ มาข้างหน้านี่เลย ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราก็จะทำต่อไปเลยค่ะผลเราได้แล้ว มาดูช่วงข้างล่างกันต่อเลยค่ะข้างล่างที่เราทำ ค่ะเราจะมาข้างล่างนี่เราจะต่อเป็นแยกย้วยนะคะ ตรงจุดนี้เราจะทำเป็นกระดุมห่วงนะคะกระดุมห่วง เอวค่ะเอวตรงข้างหน้านะคะ เราจะต่อนะคะข้างหน้าตรงจุดนี้ตรงนี้เราจะไม่ย้วยค่ะเราจะมาแยกตรงจุดนี้นะคะเราจะจุดนี้เราจะมาข้างหน้าเราลงประมาณ2เซน ค่ะข้างเราลงประมาณเซนครึ่งเราจะปิดเกล็ดนะคะปิดเกล็ดตัวนี้ ค่ะตรงนี้เราจะวาดเฉียงมานะคะแต่ว่าข้างหน้าเราจะไม่ตัดนะคะข้างหน้าเราจะไม่ตัดนี่ค่ะเราวาดมาเลย เราปิดเกล็ดเราวาดนะคะปิดเกล็ด ค่ะนี่เราปิดเกล็ดก่อนค่ะตรงนี้เราก็ปิดเกล็ดนะคะปิดเกล็ดก่อน พอเราได้แล้วนะคะเราจะตัดเลยค่ะ ตัดข้างล่าง เราก็จะตัดช่วงเกล็ดหน้านะคะที่เราต่อ ตรงจุดนี้นะคะที่เราต่อ ค่ะเราตัดเลยค่ะ นี่ข้างนะคะนี่ข้างนี่ข้างหน้าที่เราต่อเดี๋ยวเราจะไปดูชิ้นหลังกันต่อเลยนะคะนี่ชิ้นหน้าเราได้แล้ว ค่ะเรามาดูชิ้นหลังกันเลยค่ะ ชิ้นหลังเราก็ทำเหมือนกันนะคะ ไหล่ค่ะไหล่ช่วงเราวาดหลักแร้เลยนะ เราลง2 เซนค่ะ เราจะบวกตามไซส์ลูกค้าด้วยนะคะ ช่วงหลังนี่เอวหลังเราจะมีต่อหลังนะคะแต่ว่าจะไม่ใส่ซิปหลังเอวข้างเราเข้าค่ะ เราวาดเลยค่ะ เราลงจากเส้นสะโพกเล็ก6 เซนที่เราวัดได้ค่ะ นี่ค่ะเราได้แล้ว ชิ้นหลังนะคะเราจะตีเลยค่ะตรงจุดนี้ เป็นตอนหลังค่ะตัวนี้ตอนหลัง แล้วเราก็ตีมาที่นี่เลยค่ะเส้นคอนี่เลยค่ะตีมาเลย คอหลังตรงนี้1 เซน ค่ะเราจะวาดเกล็ดนะคะตัวนี้ เกล็ดเราแบ่งครึ่งเราได้20เราก็ได้10 เซนนะคะแบ่งครึ่งเลยค่ะตีตรงค่ะ แล้วเราก็แบ่งตรงนี้นะคะให้ได้5 เซนเราทำเกล็ดลงมาค่ะ ขึ้นตรงนี้2 เซน เกล็ดใหญ่ค่ะที่เราทำที่เราได้เราบวกแล้วค่ะบวกเอว ตีมาเลยค่ะ ค่ะตัวนี้เราก็จะมาปิดเกล็ดนะคะปิดเกล็ดเหมือนกันแล้วเราจะมาวาดค่ะวาด ช่วงตรงนี้ลงเซนครึ่ง ช่วง ชิ้นหลังลง2 เซนค่ะ เราก็จะมาวาดเลยนะวาดเลยค่ะ วาดได้แล้วค่ะเราปิดเกล็ดค่ะตัวนี้เราก็ปิดเกล็ดเหมือนกันนะคะ เราตัดเลยค่ะตัดตามรูปที่เราได้ ค่ะตัวนี้พอเราได้แล้วนะคะเราตัดค่ะตัดช่วงเอว นี่ค่ะคือของชิ้นหลังที่เราวาดแล้วนะคะ ตัวนี้จะเย็บเป็นเกล็ดนี่ค่ะเย็บเป็นเกล็ดลงมา ค่ะเราจะมาดูชิ้นข้างกับชิ้น ข้างหลังกับข้างหน้านะคะเราจะเอามาต่อกันค่ะเราตัดค่ะเราตัดชิ้นข้างของชิ้นหน้าก่อนค่ะ ค่ะเรามาต่อข้างกันเลยนะคะ ต่อข้างค่ะ พอเราได้แล้วค่ะเราก็จะมาแยกย้วยกันเลยนะคะช่วงแยกย้วยเราจะห่างประมาณ3เซนค่ะเราตีเลยค่ะ3เซน เราจะแยกตามเส้นขีดนี้เลยนะคะ3เซน นี่ค่ะคือเราจะแยกนะคะเราหากระดาษมา1ชิ้นเลยค่ะ เราจะตัดแยกค่ะ ค่ะเราหากระดาษตรงนี้มา1ชิ้นนะคะเราจะแยกเลยค่ะแยกให้เป็นครึ่งวงกลมค่ะครึ่งวงกลม ตรงจุดข้างหน้าเราจะเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์เลยค่ะ เกณฑ์ตรงจุดริมนี่เลยค่ะ เราติดเข็มหมุดก่อนนะคะเราก็ค่อยๆค่อยเจียนไปค่ะคือเจียน ให้ได้เป็นประมาณเป็นครึ่งวงกลมเลยนะคะคือเราได้แล้วค่ะเนี่ยตามนี้ ค่ะเราตัดเราก็ค่อยๆแปะนะคะ ค่ะเราแบ่งช่องตรงนี้เราก็ทำเป็นเกณฑ์ชิ้นหลังเลยนะคะตรงนี้ นี่ค่ะเราค่อยๆแบ่งเจียนให้เป็นครึ่งวงกลมเลยค่ะ ค่ะพอได้เราก็แปะสกอตเทปเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่แปะก็ได้เลยค่ะแล้วเราก็ตัดตามรูปแบบได้เลยค่ะถ้าอย่างนั้น แต่นี้เราจะแปะ ให้ดูเลยค่ะ ว่าที่เราแยก ค่ะแล้วเอาเข็มหมุดออกก่อนนะคะที่เราแปะไว้ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะแต่งค่ะ แต่งตามโค้งเนี่ยค่ะที่เราตามมุมเนี่ยค่ะ ตามโค้งที่เราจะโค้งเป็นครึ่งวงกลมนะคะ ชายเสื้อ เราแต่งเลยค่ะ แต่งโค้งเลยค่ะ ค่ะแนวนี้เหมือนกันเอวนะคะเอวแล้วก็แต่งให้เป็นเส้นวงกลมเลยค่ะ ครึ่งวงกลม ค่ะเราตัดเลยนะคะตัวนี้ ตัดตามรูปเลยค่ะที่เราโค้ง ชิ้นตรงกลางด้วยนะคะ ค่ะนี่ที่เราได้แล้วนะคะเราแต่งที่เราได้แล้ว ค่ะนี่ที่เป็นเส้นครึ่งวงกลมค่ะเราจะมาดูชิ้นหน้ากันต่อเลยนะคะชิ้นหน้าเราตัดเลยค่ะ เราตัดตามเส้นคอนี้ด้วยนะคะ คอเราจะลงมาช่วงในเกณฑ์ประมาณ7 นิ้วนะคะ ค่ะนี่คอค่ะ ค่ะนี่คอเราได้แล้วค่ะเราขอปิดสกอตเทปก่อนนะคะข้างหลัง ค่ะเราจะเอาเกล็ดตรงนี้ออกนะคะที่เราได้ ตรงนี้การต่อนะคะเราจะมาต่อตรงจุดนี้เลยค่ะ ตรงนี้เกล็ดเราได้เราตัดนะคะเราจะเย็บเกล็ดตรงนี้ค่ะเย็บเกล็ดตรงนี้ นี่ค่ะเราจะมาปิดเย็บเกล็ดตรงนี้ก่อนการทำค่ะนี่ค่ะเราปิดเกล็ดก่อนนะคะ ค่ะแล้วเราได้นะคะตัวนี้ เราก็จะนี่เลยค่ะ เราจะมาต่อค่ะเรามาต่อให้ดูนะคะ ต่อกัน ย้วยข้างล่างให้ดูค่ะนี่ค่ะ จะย้วยมาข้างนะคะ เราก็จะดูเอาชิ้นข้างหลังนะคะ เราตัดนะคะตัดชิ้นข้างหลัง เราเอาข้างต่อข้างมาชนกันก่อนนะคะ ค่ะตรงจุดนี้ นี่เอวข้างค่ะเรามาต่อกัน แล้วนี่ค่ะคือการย้วยค่ะนี่คือการย้วยที่เราจะมาต่อย้วยให้ดูนะคะคือการต่อย้วยค่ะเนี่ยค่ะ ค่ะเนี่ยย้วย นี่ค่ะเราจะเข้าย้วยเลยนะคะข้างหน้านี่จะเป็นย้วยข้างหน้าตรงจุดนี้เด้งขึ้นเลยค่ะตรงนี้ ที่หลังเราก็ปิดเกล็ดด้วยค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ย้วยนะคะ ค่ะนี่คือย้วยค่ะที่เราได้จะเป็นย้วยการย้วยแบบนี้นะคะการย้วย นี่ค่ะย้วย ที่เราได้ค่ะคือการย้วยที่ย้วยข้างหน้าย้วยข้างหน้าคือชิ้นหน้านี้เราจะเป็นเกยข้างหน้านะคะเป็นเกยข้างหน้าตรงชิ้นแถบซ้ายจะมาเกยตรงคอปกตรงจุดนี้ค่ะตรงคอปกจุดนี้ค่ะที่นี่เราทำสำเร็จแล้วแต่เราจะขึ้นหุ่นให้ดูนะคะว่าวิธีการขึ้นหุ่นเป็นแบบไหนติดตามตัวต่อไปได้เลยค่ะ